พ่อผมคงไม่เสียหากพ่อผมไม่ได้อยู่ในสนามรบ และถ้าหากไม่มีการรบกันพ่อและแม่คงไม่ได้เจอกัน และถ้าหากพ่อแม่ไม่เจอกันผมคงไม่ได้เกิด ครับ ผม ขอเริ่มด้วย สรุปชีวิตของผมสั้นๆครับที่ผ่านมา ผมคงไม่ได้บวชหากไม่ได้เข้าบ้านเณร ผมคงและถ้าผมไม่ได้เข้าบ้านเณรผมก็คงไม่ได้เพราะผมไม่ได้เป็นคาทอลิก และถ้าผมไม่ได้เป็นคาทอลิก หากไม่ได้อยู่กับซิสเตอร์ที่พัฒนาเวศ และผมคงไม่ได้มาอยู่ที่พัฒนาเวศ หากแม่ผมไม่ได้เริ่มหางาน และแม่ผมคงไม่ได้หางานหากพ่อเราไม่เสีย และหากพ่อผมไม่เสีย พ่อผมคงไม่เสียหากพ่อผมไม่ได้อยู่ในสนามรบ และถ้าหากไม่มีการรบกัน พ่อและแม่คงไม่ได้เจอกัน และถ้าหากพ่อแม่ไม่เจอกันผมคงไม่ได้เกิด สุดท้ายผมคงไม่มีชีวิตหากพระเจ้าไม่อนุญาตให้ผมเกิด ก็นี่คือ สิ่งที่ผมมองย้อนไปบางคนอาจจะมองว่าเป็นเรื่องบังเอิญ มันก็อาจจะเกิดขึ้นได้หนึ่งในล้าน แต่สำหรับผม ผมเชื่อว่ามีบางคน ที่นำพาให้ผมมาถึงจุดนี้ได้ ดังนั้นผมเชื่อว่านี่คือการนำพาของพระเจ้า แรกสุดเลยตรงข้ามกับ Brother โทนี่ผมขอขอบคุณพระเจ้าก่อนอื่นใด ขอบคุณพระเจ้าครับที่ให้โอกาสผม ให้ผมได้มีชีวิต ให้โอกาส ให้อิสระ เพื่อผมจะได้เลือกที่จะรับใช้พระองค์ ขอบคุณพระองค์ครับที่ดูแลครอบครัวของพวกเราตลอดมา ไม่ขาดไม่เกิน ไม่สุขเกินไปไม่ทุกข์เกินไป ผมอาจจะไม่ได้มาจากบ้านไทรทองแต่ก็ใช้ชีวิตอย่างชายกลางๆครับผม ก็ครั้งที่แล้วบทสังฆนุกรพูดถึงแม่น้อยเกินไปกลัวแม่น้อยใจเดี๋ยวครั้งนี้ผมจะพูดนิดนึง <laughs> ก็ขอบคุณแม่นะครับที่สอนหลายๆอย่างไม่ว่าจะเป็นอย่างแรกเลยต้องบอกว่าความเชื่อถึงแม้ว่าผมไม่อยากไปวัดตอนเด็กผมอยากนั่งอยู่บ้าน ดูทีวีดูการ์ตูน Modern Nine ช่อง Modern Nine TV นะฮะ ก็ บังคับพวกผมไปได้ครับเสียงของแม่ศักดิ์สิทธิ์กว่าพระเจ้าครับ <laughs> ก็ขอบคุณนะก็เป็นแบบอย่างความเชื่อนอกจากนั้นก็ยังบังคับผมอีกให้ไปช่วยมิสซานะครับทั้งที่ผมก็ไม่อยากกับน้องชายผม นอกจากนี้ก็ขอบคุณนะฮะที่สอนเรื่องความรับผิดชอบ คือที่พัฒนาเวชเนี่ยตอนสมัยผมเป็นเด็กทุกคนจะได้รับหน้าที่ต้องทำความสะอาดก่อนไปโรงเรียน มีวันหนึ่งผมตื่นสายครับผมไม่ได้ทำ <laughs> ผมก็เนียนไปโรงเรียนนะฮะแต่แม่ผมตามไปเช็คครับแม่ผมพอเห็นว่าผมไม่ได้ทำ ตามหาผมในโรงเรียนเลยแล้วก็ดึงหูผมนะฮะให้มาทำความสะอาดให้เรียบร้อยก่อนไปโรงเรียน ก็ ถึงแม้นะตอนนั้นอาจจะแบบ ผมก็ยอมรับว่าก็โกรธนะครับว่าก็ปล่อยเนียนก็ได้ แต่ว่าแม่ผมก็เรียกมาเพราะว่ามันคือหน้าที่ของเราความรับผิดชอบของเราก็ขอบคุณแม่อย่างนี้ หรือว่าเก็บไว้ตอนมิสซาแรกไหมฮะ โอเคครับก็จริงๆนอกจากนี้ก็มีความรักผ่านอาหารที่แม่ทำให้ผมนะครับทุกครั้งที่กลับไปก็ ผมรู้สึกได้ความห่วงใยของแม่ที่มี แล้วก็คอยปรึกษาผมตลอดผ่านช็อปว่าจะซื้ออะไรดีใน Shopee นะครับเวลาจะ ครับ <laughs> ก็ขอบคุณแม่มากๆนะขอบคุณมากครับ เดี๋ยวเราค่อยว่ากันตอนมิสซาแรก ก็ ต่อมานะครับต้องขอขอบคุณ ซิสเตอร์คณะพฤไทยจริงๆนะครับ ถ้าผมไม่ได้อยู่พัฒนาเวชอย่างที่ผมบอกผมคงไม่ได้มาถึงจุดนี้ผมคงไม่ได้เป็นคาทอลิกด้วย ก็ขอบคุณโดยเฉพาะอย่างยิ่งครับซิสเตอร์สมศรีนะครับที่ส่งผมเข้ามหาไถ่ถ้าพี่น้องอยากรู้ว่าทำไมต้องมหาไถ่ สอบถามเอาเองนะครับส่วนตัว <laughs> ครับผม แล้วก็ขอบคุณซิสเตอร์อธิการโนลาครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่ เปิดโอกาสให้ผมพาไปค่ายไปแจกของ บรรดาผู้ประสบภัย มันเป็นแรงบันดาลใจที่ดีมากเลยครับ มันทำให้ผมรู้สึกว่าผมตื่นทุกวันเนี่ย ผมเป็นนักบวช ต่อให้แก่เพียงไหนผมตื่นขึ้นมาถ้ายังมีแรงผมยังสวดได้ก็สวดช่วยคนอื่นได้ก็ช่วย ขอบคุณมากๆครับที่เป็นแรงบันดาลใจ ถ้าพี่น้องเคยดูคลิปแนะนำตัวของผมนะครับกับคุณพ่อเจ้าคณะพิชาญเขาเคยบอกว่าถ้าผมเข้าไปอยู่พฤไทยผมอาจจะได้เป็นซิสเตอร์ไปแล้วนะครับ <laughs> ครับ แต่ก็เป็นผู้ชายครับ <laughs> พระเลือกให้เป็นผู้ชาย แล้วก็ขอบคุณต่อมาคือคณะพระมหาไถ่นะครับที่ ต้องบอกว่า เป็นเหมือนพี่ชาย และในขณะเดียวกันก็เป็นเหมือนพ่อนะครับที่ ดูแลผมแล้วก็เป็นแรงบันดาลใจให้ผม ทำให้ผมรู้สึกว่าที่ผมมานี่จริงๆแล้วเข้ามาเนนผมไม่ได้รู้สึกเพราะว่าทำงานพระเจ้า หรือว่า เพราะว่าอยากจะเป็นมิชชันนารีแต่เพราะผมรู้สึกว่าความผูกพันที่พี่ให้ผม ผมรู้สึกผมเองก็อยากจะไปแบบไปลุยกับพี่ๆเหมือนกันผมอยากไปทำ mission อยากไปประกาศข่าวดีความรักพระเจ้าพร้อมกับพี่ๆนะครับ ก็ขอบคุณมากคณะพระมหาไถ่นะครับทุกๆท่านเลยนะครับที่เป็นแรงบันดาลใจ ต่อไปครับขอขอบคุณพ่อเจ้าวัดนะครับ และสมาชิกของวัดนะครับที่พวกเราได้ไปฝึกงานช่วงเป็นสังฆนุกร ผมคิดว่ามันเป็นเหมือน Final Formation การอบรม สุดท้ายนะครับที่ทำให้เราได้ฝึก การทำงานอภิบาล และโดยเฉพาะอย่างยิ่งคุณพ่อเจ้าวัดคณะพระคุณพ่อเจ้าวัดพระมหาไถ่ที่นี่นะครับ ที่ช่วย พวกเราในเรื่องการจัดเตรียมสถานที่ อาหาร แล้วก็ พิธีกรรมต่างๆขอบคุณมากนะครับ ต่อไปขอขอบคุณฆราวาสทั้งที่รู้จักและไม่รู้จักขอบคุณนะครับที่ถึงแม้เราไม่รู้จักกันแต่ก็ยังเดินมาบอกผมว่าสวดภาวนาให้ ขอบคุณมากๆเลย และโดยเฉพาะอยากให้เน้นเลยนะครับว่า อย่าให้ข้าพเจ้าแพ้การผจญ เน้นเลยนะครับเพราะว่า <laughs> กลัวมากเพราะว่าเราทุกคนก็อ่อนแอครับ ผมเองก็ต้องการคำภาวนา เพื่อให้ผมนั้นสามารถเอาชนะการผจญต่างๆที่เกิดขึ้นในแต่ละวัน แล้วก็ สำหรับฆราวาสทุกท่านนะครับ ที่รู้จักนะครับก็ขอบคุณมากที่เป็นกำลังใจและความเชื่อที่ทุกท่านได้แบ่งปันให้ผม ก็ แหมผมไม่รู้จะตอบเพราะมันยาวไปหรือเปล่าครับขอโทษนะครับ ขอบคุณนะครับที่ความเชื่อพี่น้องเนี่ยเรื่องราวต่างๆเป็นเหมือนแสงที่ออกมาจากประตูแคบครับประตูแคบในพระวจนะเนี่ยที่เราได้ยินนะครับเหมือนกับที่ผมว่าผมไม่กล้าเข้าไปบ้างแหละอาจจะรู้สึกว่าแคบแต่เพราะเรื่องราวพี่น้องความเชื่อของพี่น้องเนี่ย เหมือนเป็นแสงที่อยู่ในช่องแคบๆนั้นน่ะมันยั่วยวนผมให้ผมพยายามเข้าไปณวันนี้ผมอาจยอมรับผมอาจจะยังเข้าไม่ถึงประตูนั้นแต่ผมเชื่อวันหนึ่งผมจะสามารถเข้าไปได้ ก็ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกท่านจริงๆและท้ายสุดนะครับ เพื่อนๆน้องๆพี่ๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนๆที่อยู่ในพัฒนาเวทด้วยกัน เพื่อนๆที่อยู่ในช่วงบ้านเนนเล็ก ตอนสมัยเราเรียนอัสสัมชัญ บ้านเนนใหญ่ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งคุณพ่อวิสิตและคุณพ่อโทนี่ ที่ร่วมเดินทางไปกับผม ผมรู้สึกว่าชีวิตของผมนั้นมันง่ายขึ้นมากครับเมื่อมีพี่สองคนนี้ เพราะว่าเขาช่วยผมเป็นที่ปรึกษา ในหลายๆด้านและช่วยผมมาถึงจุดนี้ได้ต้องขอบคุณจริงๆนะครับพี่ๆสองท่าน ก็ ขอบ โอเคครับมีเวลาก็ไม่มีร้องเพลงนะครับขออภัยจริงนะครับก็เดี๋ยวช่วยวัดนี้ต่อก็เดี๋ยวไปร้องกับพ่อเอ็มทีหลังครับผมขอบคุณครับ ขอบคุณครับ